อันนี้คือ บ้านของผมทุกคนอยากรู้ไหมฮะ มีตอนมืดเร็วกลางคืน ถึงจะ นี่คือบ้านของ นี่เห็นไหมบ้านของผม มันจะมีสกูตเตอร์ด้วยเห็นไหม บ้านของผมนี่เป็นเวลาที่ ผมอยู่โรงเรียนบ้านยางขวาง สกูตเตอร์ไฟฟ้านี่ของพี่ของนะ เดี๋ยวตัดภาพก่อนนะ จ้าตัดไปที่ห้องเราอีกแล้ว นี่มีแอร์ฮะ มีอะไรมากมายเลย แล้วตอนนี้พี่ก็จะถ่ายรูปไว้นะ แล้วมีที่นอนเต็มเลย เดี๋ยวพี่เอาไปตัดกล้องก่อนนะโอเคไหม โอ้จ้าตัดไปมาที่ห้องนี้เราไปสองห้องเห็นไหม นี่อะไร มันจะมีรูปอีกมีแกง อะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าพี่ยัง ตัดไปที่เก้าต่อไปแบบนี้ห้องถัดมาห้องน้ำ มีห้องน้ำที่จะมีฝักบัว นี่คือบ้านของผม นี่ไม่มีมีครบเลยแล้วต่อไปตัดกล้อง นี่คือกล้องบ้านผมมีรถด้วยเห็นไหมสกูตเตอร์ที่พี่บอกตั้งแต่วันนั้นนี้ นี่มีไมโครเวฟมีอะไรทุกอย่างเลย นี่มีพัดลม มีรองเท้าพี่ตัดกล้องต่อไปนี่คือบ้านผมนี่มีกีตาร์ด้วยนี่ เอาล่ะเรากลับเข้ามาอีกแล้วตอนนี้พี่ก็นอนเล่นนั่นแหละบ๊ายบายนะคลิปนี้ ถ้าใครอยากดูต่อฮะ กดหนึ่งเลยโอเคนะ เดี๋ยวพี่นอนเล่นก่อนนะบ๊ายบาย นะ ทำไมก็ไม่ปิดอะคาเมราฟลาย